ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะขอพาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับทีม sanfrecce Hiroshima นั่นเองนะคะทุกคน ทีมนี้นะคะก็เริ่มต้นขึ้นมานะคะ จากทีมขององค์การบริษัท Mazda นะคะ ก็เป็นบริษัทรถชื่อดังนะคะในปี 1938 ภายใต้ชื่อโตโยโคเกียว SC ก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อเป็น sanfrecce Hiroshima นะคะในปี 1992 โดยคำว่า sanfrecce นะคะก็มาจากคำว่าซังที่แปลว่า 3 นะคะในภาษาญี่ปุ่นนะ กับคำว่า frecce นะคะในภาษาอิตาเลียนนะคะที่แปลว่าธนู ลูกธนูหรือว่าลูกศรนั่นเองนะคะทุกคน และนะคะสำหรับทีมนี้นะคะก็มีเรื่องเล่าด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยมีตำนานเรื่องธนู 3 ดอกนะคะ ที่โมริโมโตนาริไดเมียวผู้เรืองอำนาจแถบฮิโรชิมาในช่วงศตวรรษที่ 16 นะคะ เคยสอนลูกชายทั้ง 3 ว่า การหักธนูดอกเดียวอาจทำได้ง่าย แต่เมื่อนำธนูมารวมกันถึง 3 ดอก จะแข็งแกร่งขึ้นจนหักไม่ไหว แปลง่ายๆว่า สามัคคีคือพลังนั่นเองสำหรับซานเฟรเช่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมากนะคะในญี่ปุ่น เพราะว่าเขาเนี่ยเคยคว้าแชมป์ลีกได้สูงสุดถึง 8 สมัยด้วยกัน ก็เท่ากับคาชิมะแอนเลอร์เลยนะคะ อันนี้นับรวมสมัยที่เป็นJSL ด้วยนะคะ Japan Soccer League นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะนับเฉพาะ J-League นะคะ ชื่อ J-League เนี่ยเขาสามารถคว้าแชมป์มาได้ทั้งหมดเนี่ย3สมัยด้วยกันนะคะ ก็จะมีในปี 2012 2013 แล้วก็ปี 2015 ส่วนในรายการ Emperor Cup นะคะ ทีมนี้เนี่ยเคยเข้าชิงทั้งหมดเนี่ย 15 ครั้งอะทุกคน เคยเข้าชิง 15 ครั้งนี่เยอะมากนะคะบอกเลยมากที่สุดอะถ้าเทียบกับทีมอื่นๆนะคะ ที่เล่นในถ้วยนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเข้าชิงได้ 15 ใช่ไหมแต่ว่าสามารถคว้าแชมป์ได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ ก็ยังดีนะ โอเค ส่วนสนามเหย้าของพวกเขานะคะ ก็เรียกว่าใหม่แบบถอนด้ามกันเลยจริงๆนะคะ เพราะว่า Edion Peace Wing Hiroshima เนี่ย เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อปี 2024 ปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เองนะคะ โดยความจุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,000 กว่าที่นั่งนะคะทุกคน และสำหรับชุดแข่งนะคะเน่เป็นไงทุกคน ยังคงสีม่วงก็คือเป็นสีของสโมสรนะคะ ในแบรนด์ไนกี้นะคะ ก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็ดีไซน์เสื้อเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับไนกี้ทีมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะคะที่มาแบบ เอ้ยแบบตารางหมากรุกอีกแล้วนะคะ ให้ความรู้สึกถึงเสื้อลายตารางหมากรุกของทีมเมื่อปี 1996 ถึง 999 เป็นการผสมผสานกันที่สื่อถึงพวกหินกรวดนะคะ บนรางของรถรางนะคะ ซึ่งเป็นพาหนะที่นิยมใช้กันมากนะคะ ในเมืองฮิโรชิมาเอาส่วนตัวคิดว่าสวยนะ ปีนี้ ก็เลิศอยู่นะ ส่วนผลงานของฤดูกาลที่แล้วบอกเลยนะ เชียร์ไม่ขึ้น คืออีฉันเนี่ยไม่ใช่แฟนทีมนี้นะคะ แต่ว่าทำไมถึงดูแบบอินใช่ไหม เป็นเพราะว่านี่นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ นักบอลที่อีฉัน love ที่สุดนะคะ ก็คือมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะคะ เคยไปค้าแข้งอยู่ที่นั่นใช่ไหมก็เลยแบบเชียร์อยากให้ทีมมุ้ยชนะนะคะ ทีมอดีตทีมสังกัดเก่ามุ้ยชนะนะคะ ทุกคนแต่ว่า ปีที่แล้วเนี่ยทำได้เพียงรองแชมป์เจลีกเท่านั้นนะคะ ก็แชมป์เป็นวิสเซลโกเบใช่ปะส่วนรองแชมป์ก็คือ sanfrecce Hiroshima นะคะ ทุกคนก็ต้องมารอลุ้นแหละว่าปีนี้ จะเป็นยังไงนะคะ จะแบบแล้วแบบสะดุดขาตัวเองจนไม่ได้แชมป์อีกหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไปนะคะสำหรับทีมนี้นะคะ ก็ดิฉันเคยไปดู แต่ว่าไม่ได้ไปดูที่สนามเหย้าของเขานะคะ ก็จะไปดูตอนที่เขามาเยือนนะคะ ทีมแถวแถวโตเกียวนะคะก็เป็นปีที่มุ้ยเคยไปค้าแข้งอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่อีฉันเคยแบบว่าทำแล้วก็เอาไปเชียร์มุ้ยนะคะ นี่ธีรศิลป์ 3-1แต่ว่าปีนั้น เอ้ย แต่ว่าวันนั้นมุ้ยไม่ได้มากับทีมเพราะว่าเจ็บนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้แบบเห็นว่าอีฉันเนี่ย ไปเชียร์ถึงขอบสนามเจลีกเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่มีผ้าพันคอด้วย จริงๆมีเสื้อด้วยนะ นี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ sanfrecce Hiroshima อีฉันก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน แต่อย่างที่บอกนะคะ ซีรีส์ J League 2025 ยังไม่จบกดติดตามแล้วก็รอชม EP ถัดไปในคลิปหน้าได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนและ บาย